Nvidia บริษัทผู้ผลิตการ์ดจอหรือชิป จี พี ยู ยักษ์ใหญ่ที่ก่อตั้งโดยนายเจนเซน หวัง ได้รายงานรายรับในไตรมาส สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่าจากปีก่อนหน้า และมีกำไรเพิ่มขึ้นเกือบ เก้า เท่าตัว สูงกว่าการประมาณการของ Wall Street อันแสดงให้เห็นว่า Nvidia สามารถเอาชนะความคาดหวังและจุดประกายการขับเคลื่อนเทคโนโลยี เอ ไอ ให้เติบโตยิ่งขึ้น โดยสามารถเพิ่มมูลค่าตลาดหุ้นไปได้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ภายในวันเดียวถือเป็นการเพิ่มขึ้นรายวันที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Wall Street หุ้นของบริษัท Nvidia พุ่งขึ้น สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และปิดที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดสามแปด ดอลลาร์ สูงเป็นประวัติการณ์ โดยเพิ่มมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเป็น หนึ่งจุดเก้าหก ล้านล้านดอลลาร์ และจากการรายงานประจำไตรมาสช่วงเดือนมกราคม แสดงให้เห็นว่าความต้องการชิปเฉพาะทางที่ใช้ในการประมวลผล เอ ไอ ได้แซงหน้าความคาดหวังที่สูงของนักวิเคราะห์ไปแล้วทั้งนี้เหล่านักเทรดได้มีการแลกเปลี่ยนหุ้นของ Nvidia มูลค่า หกสิบห้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเกือบ หนึ่งใน ห้า ของการซื้อขายหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด ขณะนี้หุ้นของ Nvidia เพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้แนวโน้มของ Nvidia มีความสำคัญที่ไม่เพียงแต่สำหรับผู้ถือหุ้นโดยตรงเท่านั้น แต่ยังสำหรับเจ้าของกองทุนดัชนีที่ถือกันอย่างแพร่หลายในบัญชีออมทรัพย์เพื่อการเกษียณอายุอีกด้วยจากปรากฏการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มูลค่าตลาดหุ้นที่เพิ่มขึ้นในหนึ่งวันของ Nvidia ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Wall Street เอาชนะ Meta Platform ที่ทำกำไรได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก พันล้านดอลลาร์ไปอย่างง่ายดาย และขึ้นแท่นเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากเป็นอันดับ สาม ในตลาดหุ้นสหรัฐ แซงหน้ายักษ์ใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลด้านเทคโนโลยี ภายใต้ชื่อเรียก Magnificent Seven อย่าง Amazon และ Alphabet Google หลังจากร่วมแข่งขันกันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ทางด้าน Microsoft และ Apple บริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุด สอง แห่งของ Wall Street มีมูลค่า สามจุดศูนย์หก ล้านล้านดอลลาร์ และ สองจุดแปดห้า ล้านล้านดอลลาร์ตามลำดับ อีกทั้งยังบดบังมูลค่าทั้งหมดของ Coca-Cola ที่ สองร้อยหกสิบห้า พันล้านดอลลาร์ ความต้องการชิปของ Nvidia ที่เพิ่มขึ้น เกิดจากบริษัทต่างๆ เร่งอัปเกรดข้อเสนอ เอ ไอ ในภูมิภาค Northern California และคาดการณ์ว่ารายรับในไตรมาสปัจจุบันจะเติบโตถึง สองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ โดยเพิ่มขึ้นที่ สองร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางคนกังวลว่าการจำกัดการขายชิปของสหรัฐไปยังจีน อาจส่งผลกระทบต่อการเติบโตของรายได้ เนื่องจากยอดขายในประเทศจีนคิดเป็นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายในไตรมาสที่ สี่ ของ Nvidia ซึ่งลดลงจาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้าทั้งนี้นักวิเคราะห์ได้มีการประเมินมูลค่ากำไรล่วงหน้าของ Nvidia ว่าจะมีแนวโน้มลดลง รวมถึงทางด้านนักลงทุนจำนวนมากก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับมูลค่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของ Nvidia อยู่เช่นเดียวกัน